สบายดี สบายดียามมื้อแลงพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ลุงป้าอาวอา FC บ่าวแพงเนาะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศเนาะ สบายดี มื้อนี้กะพี่น้อง แม่น้องข้าวหอมเนาะ บ่ฮู้ว่าเอาลูกไปซ่อนไว้ไสมื้อนี้ มานำหาพี่น้อง หายตั้งแต่เช้าๆ พู้น ปล่อยลงมาแหละ เอาลูกไปซ่อนไว้เนาะพี่น้อง เอาลูกไปเสื่องไว้ บ่ฮู้ว่าเอาลูกไปเสื่องไว้อยู่ไสพี่น้อง นำหาจนเมื่อย บ่าวแพงกะบ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นเอาไปซ่อนไว้ไส เอาลูกไปเสื่องพี่น้องเอ้ย มาแล้วกะหาลูกบ่เห็น พากันหา เอาลูกไปเสื่องไว้เนาะ น้องข้าวหอม บ่ฮู้ว่าแม่เอาไปเสื่องไว้ไสพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันว่าสิหาเห็นหรือบ่เนาะมื้อนี้ โอ้ พี่น้อง หาย บ่ฮู้ว่าเอาลูกไปเสื่องไว้ไสเนาะ เอาลูกไปซ่อนไว้อยู่ไส แต่เช้าๆ พู้นแหละ โอ้ บ่าวแสงก็ลงไปตามหาอยู่ลุ่ม บ่เห็นพี่น้อง อันนี้เป็นแม่ บ่เห็นลูกเลยเนาะพี่น้องเนาะ หาย บ่ฮู้ว่าสินำหาเห็นหรือบ่มื้อนี้ นี่ก็คือแม่ เอาลูกไปซ่อนไว้ บ่ฮู้ว่าเอาไปซ่อนไว้ไส มื้อนั้นก็เอาไปซ่อนไว้พี่น้อง สิอยู่ตามป่าหญ้าหรือว่าตามกอเฟือง หาบ่เห็น แม่ก็แนมอยู่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเอาลูกไปไว้ไส ตอนเช้าปล่อยลงมานี่ แม่บ่าวแพงปล่อยลงมา แล้วก็ลงไปหั้น แต่ว่ากลับขึ้นมาน่ะบ่เห็นลูกพี่น้อง จักเอาไปไว้ไส เป็นแบบนี้ประจำเนาะ ควายได้ลูกใหม่มักสิเอาลูกไปซ่อนไว้ ถ้าบ่ออกมาเองหรือว่าแม่ไปหากะบ่เห็นพี่น้อง ต้องลูกออกมาเอง บางทีปล่อยไปกะซ่อนลูกไว้ ผัดย่านหมามาขบเนาะพี่น้อง ย่านหมามากัด จักสิเอาไปไว้ไส บ่าวแสงมาหากะบ่เห็น แม่มาหยุดอยู่หม่องนี้ บ่ฮู้สิไปไว้ไส เอาลูกไว้ไส นี่ เสื่องลูก จักเอาลูกไปไว้ไส พาลงมาหาลูกพี่น้อง แต่บ่เห็น จักสิเอาไปไว้ไส บ่าวแสงลงไปนำหาลูกพี่น้อง แต่เช้าๆ พู้นแหละ บ่หิวนมบ่ บ่าวแพงกะงงคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่มากินนมเลย ไว้ไส เข้าตอเฟืองกะบ่เห็นพี่น้อง เป็นแปนหนึ่ง ซาเพิ่นเว้ามาว่า เวลาเสื่องลูกสิมีแม่ธรณีเนาะ ฮักษาไว้ให้ เวลาควายไปเสื่องลูกไว้สิมีแม่ธรณีรักษาไว้ให้ หาแนวใดก็บ่เห็น ถ้าบ่มาออกมาเอง บ่เห็นพี่น้อง ตอนนี้แม่กำลังย่างลงมาเนาะ บ่ฮู้ว่าเอาไปไว้ไสพี่น้อง แล่นมาแล้ว บ่ฮู้ว่าเอาไปไว้ไส นำหาลูก เอาไปซ่อนไว้เองแต่บ่ฮู้เนาะพี่น้อง แต่จำหม่องบ่ได้แม่ก็ได้ บ่ฮู้ว่าเอาลูกเจ้าของไปซ่อนไว้ไส จักสิตามหาเจอหรือบ่เจอเนาะพี่น้องเนาะ รอลุ้นรอชม ลูกยังน้อยก็แบบนี้แหละพี่น้อง มักสิเอาไปซ่อนไว้ เวลาไปหากินหญ้าเนาะ สิสะดวกสบาย สิเอาลูกไปซ่อนไว้ แล้วก็ซ่อน แล้วก็จำหม่องซ่อนลูกบ่ได้ ย่างลงไปพุ้นพี่น้อง คือสิเอามาไว้ไกลแท้ จักอยู่แถวใดพี่น้องเอ้ย หาบ่เห็น เห็นบ่ บ่าวแสงก็นำหา
เห็นพี่น้องเอ้ย จักเอาไปไว้ไส
จักเอาลูกไปไว้ไส จำบ่ได้พี่น้อง เอาลูกไปไว้ไส พี่น้อง ป่าผักขะแยง มีแต่ดอกผักขะแยง จักสิไปอยู่ไส แล่นกลับขึ้นไปอีกแล้ว งามอีหลีพี่น้อง หอมดอกผักขะแยง เป็นตานอนเกือกเอาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศนี่ ตานอนเกือกเอาขนาดเลย เป็นทุ่งผักขะแยงไปเลยพี่น้อง แบบนี้ งามขนาด งามแฮงพี่น้อง กำลังเป็นดอก ลาเวนเดอร์ <laughs> ทุ่งลาเวนเดอร์ พี่น้อง ดอกผักขะแยงนี่งามมาเลย งามคักขนาดเลย งามหลายพี่น้อง หาบ่เจอพี่น้องเอ้ย จักสิเอาไปไว้ไส เหมาะลูกเข้าป่าผักขะแยงแล้วบ่ ยืนอยู่พี่น้อง พาไปหาลูกนะแม่ เมื่อยหาแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิไปอยู่ไส
บ่เห็น หายเลยพี่น้อง
จักสิไปทางใด แถวป่าผักกะแยงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผักกะแยงก็จั่งแม่นงามคักงามแน่ ว้าว ดอกหยังอันนี้พี่น้อง ตามป่าตามดง ดอกกุหลาบป่า สวยงาม จักสิเอาไปไว้ไส บ่าวแสงหมุนหาแล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง ตามแม่ของน้องข้าวหอมไปเลย เอาลูกไปถิ่มไว้ไสบ่ฮู้ บ่าวแพงก็โจะไว้เนาะ หาเหิงเติบมันยังบ่เห็นคือเก่า ฮู้ว่าเอาลูกไปไว้ไส โอ้ย ลม บ่เจอพี่น้อง บ่เจอ หาเมื่อยแล้ว ตามป่ากะหาแหละ จักสิไปถิ่มไว้ไสเนาะ บ่าวแสงเพิ่นมา บ่าวแสงเพิ่นมาเห็นหยังบัดนี้
พี่น้อง แนวกินพี่น้อง
แนวกินอีกแล้ว ใส่
แม่นายทำถ่าย ยอดพี่น้อง
พี่น้อง หยังอันนี้ ของกินของบ่าวแสงพี่น้องอันนี้นะ
เอาเลยพี่น้องเอ้ย
ป๊าดโธ่ หัวน้ำพี่น้อง
หัวน้ำใหญ่
เหลืององโตง เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งหัวน้ำเด้อพี่น้อง มาหาควายน้อยเพิ่นมาเจอเนาะ หัวน้ำเหลืองคักขนาดเลย
มันเยอะเลยนะ
อ๋อโธ่
เยอะแล้ว เยอะแล้ว
หัวน้ำพี่น้องเอ้ย เหลืององโตงอยู่ จัดการ บ่าวแพงสิไปหาน้องข้าวหอมต่อเนาะ คือเห็น แม่ก็กลับขึ้นมาแล้วพี่น้อง หาจนเมื่อยก็บ่เห็นเนาะ อันนี้ก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนกลางคืนเด้อพี่น้อง บ่าวแพงสิมาหาใหม่ หาตอนกลางคืนอีกรอบหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็หาบ่เห็นแล้วพี่น้อง หาจนเมื่อยแล้ว มาส่ำนี้ก็บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปเด้อพี่น้อง หาบ่เห็นแล้ว จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ เดี๋ยวบ่าวแพงก็สิไปหาต่อ หาบ่เห็นพี่น้อง แม่ก็กลับขึ้นมาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามให้บ่าวแพง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ